สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลวกดอกแคผักกาดนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่เข้าไปเลย ล้างมือแล้วนะคะทำอาหารต้องใช้มือเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนตักออกแล้วแล้วก็ตอนกินเนาะ นี่ค่ะ พอแล้วปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตักผักออกนะคะ เราก็เทน้ำใส่แก้วเนาะ นี่ค่ะ ผักก็ตักออกหมดแล้วนะคะ เราก็มาเทน้ำใส่แก้วเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินกัน ตอนนี้ก็อุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องแล้วก็มากินกันเลยค่ะ เดี๋ยวกินมือหนึ่งถือมือหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะคะ สี่โมงเย็นเนาะ ก็กินน้ำต้มผักก่อนมื้ออาหารนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อคลิปต่อไปเนาะ อุ่นๆค่ะ กินได้อร่อย หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนคลิปกินข้าวเลยเนาะว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ ตอนนี้บ่ายสี่โมงค่ะ